โอ้โห ครั้งแรกของแก้วตาที่มาสนามบินนะคะ แล้วก็ได้เห็นเครื่อง ทำความสะอาด อัตโนมัติ คือไม่ต้องใช้แม่บ้านเลย คือ ใช้น้อง ให้น้องทำให้ โอ้โห บรรยากาศ ตะลึงมาก คิดว่าจะมาไม่ถูกนะคะ มาถูกเฉย มาคนเดียวด้วย โอ้ เป็นไง เก่งไหมล่ะ โอ้โห ทุกคน อันนี้คือจะเป็น เที่ยวบินต่างๆนะคะ อ๋อ ต้องอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นค่ะทุกคน ขอโทษทีค่ะ แต่ว่ามันจะมีภาษาไทยให้ โอ้ สวัสดี สวัสดีอีกรอบ <laughs> คือ อึ้ง มาคนเดียวค่ะ อึ้งมาก แล้วก็เห็นสถานที่ต่างๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะ ออกไปดูนอกรอบๆกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือข้างในนะคะ โอ้โห อลังการ แล้วก็น้องๆนี่มาอีกแล้ว น้องมาหาอีกแล้ว <laughs> น้องมาหาอีกแล้วผ่านไปผ่านมา สะอาดแล้วก็คนเยอะค่ะ ทุกคน มีแต่ ฝรั่ง ตอนนี้คือเดิน ทุกคนก็จะสงสัยนะคะว่า มาทำไมสนามบินเธอจะไปไหนเธอจะบินไปไหน คือไม่ได้บินไปไหนค่ะ แค่จะมาดูให้เห็นกับตาว่า เออ มันสวยขนาดไหน มันเป็นยังไง อันนี้คือ สนามบินสุวรรณภูมิ นะคะทุกคน เออ อยากมา ไม่ได้ไป ไม่ได้บินไปไหน อยากเห็นว่า อ๋อ เนี่ย มันเป็นแบบไหน อ่า ถึงจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นเครื่องบินเนาะ แต่ก็ เห็นสนามบินก็พอแล้ว <laughs> โอ้โห ทุกคน นี่คือข้างบน รถไฟฟ้า เราเวลากลับเราก็ต้องกลับรถไฟฟ้า ไปลงพญาไทอ่า เรามาเราก็ต้องมานี่ก่อนนี่คือลานจอดรถ โอ้โห ทุกคน โอ้ อึ้ง อลังการงานสร้าง แล้วก็มีตู้ให้กดเงินเพียบ อือหือ ว้าว มาทำไม มา ทุกคนต้องสงสัยหนึ่งแน่ๆ คลิปนี้ว่ามาทำไม ยังไม่บอกนะ จะเฉลยท้ายคลิป จะไปหาผู้บ่าวต่างประเทศค่ะ <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะบอกว่ามาทำไม โอ้ โอ้โหทุกคนโรงจอดรถ รถที่ประเทศไทยเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ดูมอเตอร์ไซค์ โอ้โห คุณพระคุณเจ้าอีพ่ออีแม่ โอ้ โรงจอดรถ แบบเฉพาะรถอย่างเดียวเลย ป๊าด ป๊าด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 แต่ตั้งแต่เทิงคนลงมาลุมสิ ทั้งลุมจะเป็นรถจักรเนาะทั้งเทิงก็จะเป็นรถใหญ่ป๊าดพี่น้อง นี่เรืออีกเรือเรืออยู่พุ่นนะมาพี่แล้วนั่นก็จะมีจักสันเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชั้น ห้าหกชั้นนี่แหละโอ้ โอ้โห แล้วก็มี ยังนี่หอไอเฟลอะไรทุกคน มันน่าจะเป็นแบบว่าให้เครื่องบินลงนั่นแหละจะเป็นเครื่องจับสัญญาณอะไรสักอย่างเนี่ยแหละมั้ง มั้งนี่คือไม่รู้นะคะ <laughs> ไม่แน่ใจ ทุกคนคอมเมนต์ได้ โอ้โห สุดยอดค่ะครั้งแรกประสบการณ์สาวลาวที่ได้มาสนามบินสุวรรณภูมิก็คือ เลิศมากและได้เห็นอะไรหลายอย่างเปิดหูเปิดตาเนาะนี่ ตรงจอดรถรถคืออย่างเยอะ เยอะอีหลีรถมอเตอร์ไซค์ ทุกคนตอนนี้มาเฉลย ว่าจะไปส่งใครก็คืออุ๊ย มันหนาวอ่ะ หนาวจนจนปากหนู <laughs> มันหนาวมันเย็นเนาะเพราะว่าคนไม่เคยอยู่ในแอร์เออเนี่ยค่ะ ไปส่งพี่สาวคนสวยกลับต่างประเทศนะคะแต่จะไม่เอ่ยว่าใครแล้วก็จะไม่ให้รู้เลยว่าใครเพราะว่าพี่เขาสวยมากเดี๋ยวพี่พี เอฟ ซี จะชอบ <laughs> นี่คือสัมภาระของพี่เขานะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปรอส่งพี่เขาอ่าขึ้น ขึ้นยนต์เอ้ยไม่ใช่ ขึ้นเครื่องบินนะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญอยากมีอะไรจะบอกเอ้ยแก้วมีอะไรจะบอก สนามบินสุวรรณภูมิใหญ่มากจน จนแก้วหลงหลงทาง มันใหญ่แล้วก็มันสะอาดมันใหญ่คือใหญ่ใหญ่จริงๆใหญ่แท้ใหญ่ว่าข่อยจนหลงทาง บุหัวสั่นยังต่อสั่นยังเนาะทุกคนมันมันหลายแห้งแล้วก็รถหลายพร้อม ยอด very good มากค่ะ ที่สำคัญปากแตกแล้วหนึ่ง คอมเมนต์ต่อย <laughs> บ๊ายบายค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็ส่งเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย <laughs> เราจะเดินกลับทุกคน เป็นพี่สาวที่เคารพรักคนหนึ่งอุ้ยดู ปิดไว้ดีกว่า <laughs> อายคน ที่แบบว่าที่เขาใจดีคนหนึ่งนะคะ ทุกคนแล้วก็ได้แบบว่าก็ตาอยากมาส่งเขาเขามาเที่ยวเมืองไทยเนาะแล้วก็ แล้วก็ไปลาวแล้วทีนี้แก้วตาก็อยากอยากมาส่งเขาเพราะแก้วตาไม่ได้มีโอกาสไปกับพี่เขาด้วยเพราะติดงานเนาะทุกคน และทีนี้ก็เลยจะมาส่งพี่เขากลับกลับบ้านก็เหมือนบ้านเนาะเพราะพี่เขาอยู่นู่นนะแต่อยู่นู่นแล้วมาเที่ยวไทยนานๆทีอ่าก็มาส่งนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็ดูคลิปให้โดยที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ